ลองจินตนาการว่าคุณเป็นผู้โดยสารเรือไททานิค เดี๋ยวก่อน จะจินตนาการไปทำไม วันนี้คุณเป็นผู้โดยสารเรือไททานิค ยิ่งไปกว่านั้น คุณอยู่ในเกม อาร์ พี จี ด้วย ไม่ ก็ไม่ได้ อาร์ พี จี ขนาดนั้นหรอก โอเค ดีขึ้นหน่อย เอาล่ะ หนีและเอาตัวรอด หรือจะพบจุดจบเหมือนผู้โดยสารคนอื่นๆอีกหลายคน ชีวิตขึ้นอยู่กับคุณแล้ว เริ่มแรกมาเลือกตัวละครกันก่อน ไม่เอาตัวนี้ อ่าฮะ เอาเจ้านี่แหละ แล้วเรามาเริ่มกันเลย คุณกำลังนอนหลับสบายในห้องโดยสารบนเรือไททานิค ทันใดนั้น ตูม มีบางอย่างชนเข้ากับเรือ คุณจะทำอย่างไร อยู่ที่นี่และรอ หรือออกไปข้างนอกเพื่อเช็คว่าเกิดอะไรขึ้น ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ คุณไม่สามารถอยู่เฉยได้ บางทีอาจมีคนต้องการความช่วยเหลือ คุณไปข้างในเรือและเริ่มเคาะประตูห้องโดยสารทุกบาน เพื่อเรียกผู้โดยสารที่อยู่ข้างใน คุณวิ่งแล้วก็วิ่งจนลืมเวลา และนั่นก็เป็นข้อผิดพลาดใหญ่หลวงเลยล่ะ คุณรู้สึกได้ถึงการกระแทก เหมือนเรือชนเข้ากับบางอย่างอีกครั้ง ซึ่งมันทำให้คุณล้มลง เอานี่ไป เพิ่มพลังให้คุณลุกขึ้นยืนได้ มันอาจยังมีหวัง คุณวิ่งไปเรื่อยๆ แต่แล้วอีกหนึ่งแรงกระแทกก็ทำให้เท้าคุณลอยจากพื้นที่กำลังเอียง คุณพยายามเกาะอะไรไว้สักอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ผล มีเสียงตะโกนจากภายนอก และน้ำก็เริ่มไหลทะลักเข้ามาในเรือ เพื่อให้แน่ใจว่าเรือชูชีพนั้นยังอยู่ดี คุณวิ่งไปอีกด้านของเรือไททานิค โดยใช้เส้นทางที่ไกลแต่ปลอดภัยกว่า ซึ่งอยู่รอบนอกผ่านทางท้ายเรือ แต่แล้วก็มีการชนกันอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เรือไททานิคสั่นสะเทือน และพื้นก็เริ่มสั่นไหวใต้เท้าคุณ คุณพยายามทรงตัว แต่ท้ายเรือที่คุณยืนอยู่ จู่ๆก็หักแล้วตกลงไปในน้ำ ทุกอย่างที่คุณเห็นก่อนจะมืดมิด มีเพียงคลื่นขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนที่มาหาคุณ คุณไปยังชั้นที่มีกลุ่มคนที่กำลังหวาดกลัวมารวมตัวกันอยู่ ซึ่งเป็นแถวที่วงดนตรีบนเรือกำลังบรรเลงเพลง ลูกเรือกำลังพยายามทำให้ทุกคนใจเย็นลง แต่ดูเหมือนพวกเขาก็กำลังสติหลุดเช่นกัน หลังจากนั้นมีบางคนส่งสัญญาณ แล้วลูกเรือก็เริ่มปลดเชือกเรือชูชีพ โดยมีคำสั่งชัดเจนให้ผู้หญิงและเด็กไปก่อน คุณจะมีปฏิกิริยาอย่างไร คุณกลับไปที่ห้องโดยสารและรอตามที่มีคนแจ้งมา ไม่นานลูกเรือบางคนก็มาเคาะที่ประตู และบอกคุณว่าเรือกำลังจะจม และผู้โดยสารทุกคนถูกขอให้ขึ้นไปบนดาดฟ้า และรอคำสั่งต่อไป คุณเชื่อใจพวกเขาไหม? เอาล่ะ คุณไม่ใช่ประเภทที่เชื่อใจคนใช่ไหมล่ะ คุณอยู่บนเตียงและห่มผ้าห่ม หวังว่าทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปเอง แต่น่าเศร้าที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ไม่ช้าคุณรู้สึกถึงแรงกระแทกมหาศาล เหมือนเรือชนอะไรบางอย่างอีกครั้ง ไม่กี่นาทีต่อมาก็มีการชนตามมาอีก ไม่นานนักคุณเห็นระดับน้ำเพิ่มขึ้นภายนอกกระจกห้อง และไหลเข้ามาในห้องโดยสารของคุณ คุณมองไปรอบๆ แล้วกระโดดขึ้นไปบนเรือชูชีพ ในขณะที่มันกำลังแกว่งลงไป ฉันไม่โทษคุณหรอก ชีวิตคุณก็สำคัญเหมือนชีวิตของทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกแบบเดียวกันหรอกนะ คุณรู้สึกถึงสายตาโกรธแค้นที่มองมา แต่ก็กลับไปไม่ได้แล้ว ถึงแม้คุณจะอยากทำแบบนั้นก็ตาม เพราะเรือชูชีพอยู่บนน้ำแล้ว พร้อมกับผู้หญิงและเด็ก ยี่สิบ ชีวิต ลูกเรือสองคนที่กำลังพาย และตัวคุณ เรือชูชีพที่คุณนั่งลอยห่างจากเรือที่กำลังจม คุณดูนาฬิกามันเป็นเวลาตีสองสิบห้านาที แล้วทันใดนั้นเรือไททานิคก็แตกออก หัวเรือหักลงมาทำให้คลื่นซัดเรือชูชีพของคุณ ทุกคนพยายามทรงตัวไว้ และพวกคุณก็ลอยไปอย่างปลอดภัย เพราะมองไปยังเรือเดินสมุทรอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจม และในที่ห่างไกลออกไป มีเรือลำหนึ่งกำลังส่งสัญญาณว่ากำลังมาช่วย คุณรอดแล้ว คุณอยู่ภายในห้องโดยสาร มุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอยู่สักพักหนึ่ง แต่แล้วก็มีใครบางคนเคาะประตูห้องของคุณ คุณลุกขึ้นมาเปิดประตู คุณเจอลูกเรือคนหนึ่งซึ่งบอกว่าไททานิคชนกับภูเขาน้ำแข็งและกำลังจม ดังนั้นผู้โดยสารทุกคนถูกขอให้ไปยังดาดฟ้าและรอคำสั่งต่อไป คุณจะทำอย่างไรต่อไป?
คุณกระโดดลงจากเตียงและพยายามเปิดประตูเพื่อมองไปด้านนอก โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันจะล็อก จะทำยังไงดี ให้ฉันช่วยคุณเถอะ นี่คือตัวช่วย และประตูก็เปิดออก ดีมาก ผู้คนพยายามไปไหนสักแห่ง ซึ่งพวกเขาเป็นลูกเรือทั้งหมด คุณคว้าแขนเสื้อของหนึ่งในพวกเขา แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาเพียงแค่ยักไหล่และบอกให้อยู่ในห้องจนกว่าจะมีประกาศครั้งต่อไป ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไร คุณทนไม่ไหวที่จะหาว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นคุณจึงรอจนทุกคนเดินลับตาไป แล้วตามพวกเขาไปยังดาดฟ้า คุณเอนตัวผ่านระเบียงแล้วมองออกนอกเรือ สิ่งที่คุณเห็นเป็นอะไรที่แย่มาก มีรอยแตกขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหน้าตัวเรือ ส่วนด้านหลังเรือมีภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมา คุณวิ่งกลับไปด้านในและพบกับลูกเรือ ซึ่งเขาบอกให้คุณกลับไปที่ดาดฟ้า คุณจะเชื่อพวกเขาหรือกลับไปช่วยผู้โดยสารคนอื่นๆ คุณเป็นคนดี คุณช่วยลูกเรือ หาที่นั่งในเรือชูชีพให้ผู้หญิงและเด็ก และช่วยสงบสติของผู้โดยสารคนอื่น ทันใดนั้นเสียงตูมก็กระแทกผ่านตัวเรือเข้ามา อย่าตกใจไป นี่เป็นของวิเศษที่ช่วยให้คุณมีสติ เอาไปเลย คุณใจเย็นลงและช่วยไม่ให้คนอื่นๆตกใจ เมื่อเด็กคนสุดท้ายถูกย้ายขึ้นไปบนเรือชูชีพลำสุดท้าย คุณเห็นที่ว่างอีกที่หนึ่งเหลืออยู่ คุณจะทำอย่างไรกับมัน หลังจากแน่ใจแล้วว่าเรือชูชีพนั้นปกติดี คุณวิ่งไปยังอีกด้านหนึ่งของไททานิค คุณเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดผ่านด้านในของเรือใกล้กับท้ายเรือ แต่เสียงการชนกันก็ดังขึ้นอีก และทำให้คุณล้มลง พื้นเริ่มเอียง และคุณก็พยายามทรงตัว ดูนี่ตัวช่วยที่ฉันเก็บไว้ให้คุณ ดี คุณเกาะกำแพงไว้ได้แล้ว มีทั้งเสียงร้องดังมาจากด้านนอกและเสียงของน้ำ คุณเห็นว่ามันกำลังไหลเข้ามาในที่ที่คุณอยู่ แต่โชคดีที่มันมีไม่มาก ในที่สุดคุณก็เดินไปถึงอีกด้านหนึ่งของเรือ และมองดูนาฬิกา มันเป็นเวลาตีสองสิบห้านาที คุณมองเห็นหัวเรือไททานิคหักลงมา และเรือชูชีพลำสุดท้ายก็ถูกปล่อยออกไป คุณวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ก็ไปไม่ทันกระโดดขึ้นเรือ มันไม่มีทางเลือกแล้ว คุณกระโดดลงไปในน้ำเย็นเฉียบ มันทั้งหนาวเหน็บ และอากาศก็ออกจากปอดคุณทันที แต่แล้วก็มีแขนของใครบางคนมาช้อนไว้ที่ใต้วงแขน แล้วพาคุณไปยังที่ปลอดภัย คุณอยู่บนเรือชูชีพ ผู้โดยสารคนอื่นๆนำสิ่งที่พวกเขามีมาคลุมให้คุณอุ่นขึ้น เรือไททานิคค่อยๆจมลงอย่างช้าๆ แล้วก็มีเสียงแตรยาวกำลังเป่าอยู่ในที่ห่างออกไป ไม่นานนักคุณก็รู้ได้ว่ามันเป็นเสียงของเรือ อาร์ เอ็ม เอส คาพาเทีย คุณรอดแล้ว เฮ้ ถ้าวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะ เรายังมีวิดีโอสนุกๆอีกมากมายให้ได้รับชมกัน เพียงแค่เลือกวิดีโอจากด้านซ้ายหรือขวา แล้วมาใช้ชีวิตให้สดใสกันเถอะ